สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมนายกาเซอร์จากช่อง ADgaser นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมโคตรระดับตำนาน LEGO Jurassic World กันนั่นเองนะกูไม่มีเหี้ยอะไรจะเล่นแล้วนะเดี๋ยวรอกูเก็บตังค์ก่อนแล้วกูจะได้เห็น Jurassic World Evolution 2 และตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญของเราเป็นหมู่ผมเองเขาสิมาสวยผมเล่นเกมนี้ให้ผ่านภาคบูให้ได้แนะนำตัวนะครับคุณคือชื่ออะไรครับ
ผมมาจากช่อง ออกัสเดกีนะครับเมื่อวันนี้ผมจะมาเป็นผู้รู้เหตุการณ์ในวันนี้และผมจะมาพาคุณในการดูด้วยว่าเขาจะผ่านจริงหรือเปล่า ไปเราจะไปดูกันเลย
มึงรู้พอก่อนอัดคลิปอะไอภาคตอนขึ้นเกาะเฮียเนี่ยไอเกาะลาสโวเนี่ยพอขึ้นมาครั้งแรกกูโดนคอปปี้กัดตาย
ยิงไปยิงไปสวย เอ๊ะกูสงสัยขี้ไดโนเสาร์วะผมเก็บมาดิ
เก็บไม่ได้มันไม่มีตัวไหนมีพลั่วเลย
อู้
ไหนดูสิ
ไหนดูดิดีเอฟเนี่ยอะไรอีก
เปลี่ยนตัวได้
โอ้สามารถ
เปลี่ยนตัวถ่ายรูป
ได้อะ
ไหนไหนไหน
ไดโนเสาร์
ถอยไปถอยไป
ถ่ายดิถ่ายดิ ถ่ายดิกดอะไรกดเค ไหนไหนถ่ายดิถ่ายดิ โอ้ โอ้หน้าตาเป็นงี้เนี่ย
ไดโนเสาร์
เดี๋ยวฟรีเดี๋ยวฟรีเดี๋ยวมันต้องทางตกเลยคอยดู
เป็นเซอร์พอด เป็นสายพันธุ์สัตว์อ๋อมึงมาจากไหนเนี่ย
โอ้
โอ้
โอ้ไฮแม็กเงาแม็กชื่อแม็กโอเค
โอเคแม็ก
เฮ้ยพี่สูตรดำอ่ะพี่แปลร่างเป็นโกสไรเดอร์ได้เปล่า
ระวังนะภาคนี้เราจะเจอทีเล็กตั้ง3ตัวเลยนะภาคเนี้ย
อุ้ยอะไรอ่ะงูเดือเสาร์เหรอยังไง
เซรายา มึงจะทำเฮียอะไร
ริมยาอุ้ยของเล่นอะของกู
มันมีของเล่นด้วย
เฮ้ยเดือเสาร์เล่นของรถของเล่นโอ้ยตับไปเว้ย
โอ้ยน่ารักจังเลย
นั่นไดโนเสาร์ลูกหมาวะ
มึงอย่าถ่าย มึงอย่าถ่ายรูป
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ลูกหมาวะ
เอาแล้วแม่มันมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
มึงยุ่งกับลูกกูโอ้ยเกือบ
เอานะเอาแล้วเอาแล้วกุ้มข้างกุ้มข้างเอาแล้วกุ้มข้าง
แล้วกูต้องสู้กับมันยังไงเนี่ย
เฮ้ยประกอบอะไรอ่ะกระดูกอ่ะกระดูกกูเห็นกระดูกมันต้องมีอะไรสักอย่างให้ประกอบอ่ะตรงนั้นอ่ะ ไม่ใช่พังนี่พังได้ปะ
พังได้ประกอบได้ไหม
เออได้ได้ได้
ประกอบ
ประกอบได้ประกอบได้ประกอบอะไร
เอาประกอบไม่ได้ไม่มีไอ้เฮียนั่น
โอ้ ต้องใช้ไอ้เหี้ยนั่นประกอบยอดเยี่ยม
ต้องใช้อลันต้องใช้อลันอลัน
ไม่ได้ประกอบไม่ได้โอ้โหเลือดไม่ลดเอ้ย่ประกอบไม่ได้ประกอบประกอบเอออะไรอ่ะ
โอ้ย นี ประกอบ มึงอย่าฟาดมึงอย่าฟาด ว้าว
อ๋อ
ฟาดมาทางนี้ฟาดมาทางนี้ ฟาดให้มันแม่นๆนะดิ โอ้ไม่โดน โอ้อะไรวะฟาดไม่แม่นเลย
เฮ้ยไอ้ตรงขอนไม้กูไอ้ตรงขอนไม้ที่มันเรืองแสงมันต้องมีสักอย่างเว้ยนั่นน่ะมึงเห็นปะ
แต่ต้องรอให้มันตีก่อนนะดิ อ๋อมุดเข้าไปได้
อ๋อ
แล้วไงต่อ แล้วยังไงกันไกลมาไหมเมื่อไหร่อย่างไรฟาดมา
ไอ้นั่นเป็น
อ๋อนี่ไงหางติดแล้ว
เออ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ทำไม มึงยังมีเวลามาถ่ายเนาะ
เออยังมีเวลามาถ่ายรูปอีกปากกวาปากกวาปากกวา
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
มันหันมาแล้วมันหันมาแล้วแอะ โลนซ่าบ้าพลังไม่ช่วยกูอะ
อืม
มุดเลย เออยิ้มหวานหน่อย อ๋ออ๋อไม่ยุ่งด้วยแล้วโดนถ่ายรูปเยอะเกิน
โอ้ไป ปืนก็มีไม่หาใช้วะ
เออเฮ้ยไฟ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มี
ไฟยื
ไฟอยู่ฝั่งนู้นไปดูไปดู
อุ้ยโอ้ไส้กอ
โอ้ยกำลังย่างใส่กรอกเลย
Who started a fire?
I just wanted to make dinner.
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจกูตกใจตัวนี้
Wanted
โอ้ยมันทำอะไรไหนข้างหลังอะ
โอ้ยของแท้ของแท้ เอาหมดเลย โอ้เท่จัดเท่จัด
ไอ้พวกโจรขโมยไดโนเสาร์
กูว่าทำไมไงโก้ถึงกูว่าทำไมไงโก้ถึงทำงานได้แต่กับปีกูเข้าใจละ
On the side of that chopper.
นอกจากเขาจะทำหนังแล้วอะ
That.
เออ
Why wouldn't Hammond send two teams?
ไอ้เนี่ยเล่นไอ้นี่จบเนี่ยมึงต้องไปเล่นไอ้สปีจิสึไว้ก็มาเวลไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงรอดูมึงรอดู
กูจะเดี๋ยว
ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่กูไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่ถ้าเป็น Jurassic World นี่กูดูทุกภาคเลย
โอ้ย นั่นไงทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งไงคอมปี้แดกคนอะ ทฤษฎีน่ากลัวมากนะครับผมไม่แนะนำให้คุณดูทฤษฎีนี้นะครับค่อนข้างจะน่ากลัวที่ไม่ใช่สามเขาหัวที่เล็ก
เออ
ไอ้ก่อนใคร ไอ้เข้ากันดิมันเข้าไม่ได้
อ๋อต้องเปลี่ยนตัวก่อน
ใครเข้าได้บ้าง
มันนี่ถอยไปถอยไปเมาคอมมึงถอยไปถอยไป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  กูทำเอง เอาไม่ใช่คนนี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่ เอาไม่ใช่คนนึง
หน้าตาแม่งเหมือนกันเลย
ผมทองผมทองไม่ใช่ผมทอง ไม่ใช่ผมทองโอ้
<laughs> ท่าวิ่งท่าวิ่งแม่ง ท่าวิ่งมึงดื้อด่ามากเอา รถ
จะสอนได้ด้วยอ๋อขี่รถได้ด้วยขี่รถตกเขาดิ
สตาร์ทเครื่องไม่ติด
ไปทำก่อนที่นี่ต้องมีสักอย่างหนึ่งอะไรอ่ะประตู portal เหรอ
ไม่รู้อันนี้อะไร
ติเซฟเปล่าวะนั่นน่ะนั่นอะไร
นี่ไม่น่าใช้ save
อ๋อแผนที่อุ้ยกว้างปะกว้างปะดูดิ
แผนที่
กว้างปะ โอ้
quest มันให้มาตรงนี้
ไอตรง เรียบร้อยโหดีแก เฮ้ยนักคอมโชว์โชว์โชว์
ว้าย
เออเรื่องคอมโจนี่นะครับโจนี่
ลูกลงไปยังไงเนี่ยอ๋อ โอ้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 มึงเอาไอเทคมาหาแต่เอากูมาฆ่า
เนี่ยป่านที่กูเติมไปแล้วเนี่ย ไม่เชื่อก็เถอะมึง ไม่เชื่อมึงดิ
โอ้แทมโบลีนอีกแล้ว
เงินกูหมดตัวด้วย เช็คกูจะเอาตังค์มาซื้อยากุซ่าซีโร่ยังไม่มีตังค์เลยเนี่ย
สิ่งเมื่อกี้มึง ได้เห็นนะแม่งมุดขี้
Here's another fascinating fact for you.
กะ
เฮ้ยเหี้ยค่ากูจะทำอย่างเงี้ยไป จะตั้งชื่อตัวเอกในเกมกูยังไงดีวะ
This is as good a place as any for base camp.
กูต้องการ ชื่อที่แบบสาวที่ไหนเห็นแล้วก็ชอบว่ากูจะ
This is a game trail, Mr.
ทำให้เป็น ตัวละครผู้หญิงแล้วจีบผู้หญิงดีวะ
Ludlow.
ชื่ออดัมดิ
If you want me to run your little camping trip, I'm in charge.
มนุษย์คนแรกของโลกอะ
Okay.
เฮ้ย
Peter, get into the outrigger.
อาดัมนี่ไม่งอนสักคนนะกูบอกไว้ก่อนชื่ออย่างเงี้ยเนี่ย เอ้ยชื่อกันไม่งอนสักคนเลยนะ
โอ้ยมันไล่ล่าไดโนเสาร์เอามึงยิงยังยิงไม่โดนเลยอะไรเนี่ย มันไล่ไดโนเสาร์ไม่เอาหลับเลย
ไม่ อย่าจับอย่าจับเอาเดี๋ยวสอบกูหลับเลย
Those are some major league toys.
หลับแบบมีท่าด้วยนะ
Simply put, the zoo is seeking limited
อ๋อ
โอ้
partners to defray some of our expenses.
โอ้โอ้อะไรอะ
You don't bring people halfway around the
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยสิ่งมหัศจรรย์ได้
world to visit a zoo. You bring the zoo to them.
มึง แปะ เข้าไปซันตาคลอสแต่มึง
Mr. Hammond knew this
ตอนตัดอะใส่ซันตาคลอส
ซานตาคลอสขับจักรยานอะ
before he ever dreamt of an island.
เออมึงเอาเงี้ ยแปะไปคลิปอะเฮ้ย
He began construction on an
เออ
ซันตาคลอสมึงตัดเป็นซันตาคลอส
amphitheater. San Diego is the perfect site.
อะไรอะ ซานดิเอโก้
It could be completed
อันนี้มันน่าจะเป็น
โอ้โหบักใหญ่
ready to receive visitors in less than a month.
เป็น กรงเอาไว้ให้แบบ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูไง
We're taking these animals out of here.
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวสอบเต็มเลย
ถ้ากู จำไม่ผิดฉากนี้ใน
I think I should tell you guys.
เรื่องในหนังมันจะมา
Hammond told me these people might show up.
ปล่อยไดโนเสาร์
He did send a backup plan.
What backup plan?
ถ้าจำจากในหนังอะนะ โอ้โหคีมันเบิ่มเลย
Me?
โอ้ขี่มาบังใจ ไอหัวเธอไปกี่โถบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งหัวกันหน้าผากมันตกกันต้องเหมือน
แคมป์สบูแท็ก
เฮ้ยกล่องอาวุธเปล่าวะ กล่องนั้นใช่กล่องอาวุธหรือเปล่าวะ
How much
โอ้ไม่ใช่
โอ้ย I need more bullet I need more bullet
was a Stegosaurus? My definition.
เราค่ายนี่คือมึงจะไม่การอะไรหน่อยหรือ
<laughs> ไม่มีใคร
ใช้ต้องใช้ใครเลยนะ
ไม่รู้อะแต่ไอเฮียเนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้า
จะใครกด
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่มึงไม่เห็นกูจริงดิ
Who are you? They can't be here. Get them!
เฮ้ย
เฮ้ยมาโอ้ยมาดิมาดิกูไม้ไทสันไม้ไทสันเอาไงวะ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 ตัวแตกเลย
เอา ตัวแตกตัวแตก ตัวแตกเลย โอ้ตัวแตก ฉากสยองฉากสยองเอ้ยผู้หญิงต่อยเอากูอยากเห็นกูอยากเห็นต่อยดิ ต่อยดิ
เฮ้ยปล่อยได้แล้วสกิปปี้โอ้ยมันต่อยกู โอ้ออกมาทรงเมาเอาเมาแล้วล่วงเลยบอกแล้วอย่าดื่มก่อนบอกแล้วอย่าเมา โดนข้ามหัวตีกูไม่โดนอ่ะตีกูไม่โดนเรียบร้อย
เอามัน เอา ตัวแตกเลยก็
โอ้โอ้ต้องคนขี้กะโอ้ยขี้ไดโนเสาร์โอ้ย
ฟิวปะเจอฟิวปะวะ
อะไรวะ
อะไรอะ
อ๋อต้องหาอาหารมาให้มันกิน
โอ้ ไอติม
Hey, what's going on down there?
เฮ้ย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 ค่ายทหารวะค่ายทหารวะค่ายรอดอวะแม่งมีไอ้ดำด้วยตัวหนึ่ง
ลุมมันดิลุมมันลุมมันได้ลุมมัน
โอ้ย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 แอบแอบแอบ มาดิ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 
จับกระบอกจับกระบอกโอ้จับกระบอกมัน
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้ตัด เอ้า
เดี๋ยวมันต่อย โอ้ ไอ้กระจอกเอ้ย
อันเดียว
เก็บหัวใจก่อนไอ้เก็บหัวใจก่อน
โอ้ยเฮียนี่ทีมเดียวกับกูนี่หว่า
นั่นนะตรงนั้นไอ้เก็บหัวใจดิเหลือสองดวงนะ
เอาเก็บไม่ทัน
โอ้ โหบอย
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง้
โอ ยมีสามมันนุ่มมันนุ่มมันนุ่ม
นี่มาดิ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 
โอ้โหดโหดโหดโอ้เต็มเต็มกิน
โอ้โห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 อะไรโอ้โหเจอไอศครีมแน่แม่กูบอกแล้วในขี้ไดโนเสาร์ไม่มีไอศครีม
น่ากลัวจริงๆนะครับทุกคน
เอานี่เอาไปกินไป โอ้ยัดเข้าปากเลยยัดเข้าปากโอ้
เราไม่รักนาย
แล้วแต่แม่จะพูดเด้อ
ทำอะไรบ้างวันเนี้ย
ซื้อน้ำแข็งมั้ง
โอ้น่ารักที่สุดแล้วแค่นี้ก็พอแล้วนะชีวิตเนี้ย
อาบน้ำอะไร
อ้วน
เอาไปกินไป
เออพวกกูก็โง่กับก็จะได้ เดี๋ยวกูว่าพวกกูโง่อะไร
โอ้
มาถือกล้วยบูอะไรไม่เออกล้วยไปอยู่หาอะไรเนี่ย
ซ่อนกล้วยไว้อันเดียวข้างในอ่ะ
โอ้
กล่องโคตรใหญ่มีกล้วยอันเดียว
โอ้ยกู
โอ้ยน่ารักมากไอ้หนูเว้ย
เนี่ยมงทีเดียวไฟเทอร์สอบตายเลยในเอคี ถ้าอัปเดตเมจ
มานี่
ออกกันได้ด้วยเรียบร้อยมงอะไรบ้างดูดิ โอ้ยโอ้ยช้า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 
โอ้ยเลี้ยวไม่เป็นกูเลี้ยวไม่เป็นตอนชาร์จอยู่มันเลี้ยวไม่ได้
อ๋อต้องพุ่งไปเส้นตรงฮะกะกะ
เออ อะไรข้างหลังวะ อะไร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 
โอ้โห โอ้โหดโหดโหดตัวโหดตัวโหด
นี่นี่นี่
โอ้ยไฟขยับเอง
โอ้ยมันจัด อันนี้ต้องใช้แผงไฟฟ้า ชน อันนี้เป็นของดิวโล ตีให้หมดกองทหารเหรอกองทหารทหารนี่ทหารเหรออ๋อ
โอ้ ได้หมดแล้วไปกลับบ้านเลยนะมึงเนี่ย ไม่ได้ต้องไปมีผู้เหตุการณ์
What the? There shouldn't be anyone else
โอ้ย วาตาเซ็กมา วาตาเซ็กมา
ปะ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 โบย
วาตาเซ็กมา
โอ้ยเนี่ยครับเนี่ยเขาวัยหนุ่ม2544อย่างงี้
แล้วก็ดึง แล้วก็เปิดออก้มาแล้ว
โอ เนี่ยเหรอระบบคุ้มกันการกักไดโนเสาร์มึงไง
Learn their names, man.
เด็กอนุบาลก็ทำได้เฮียระบบคุ้มกันมึงเนี่ย
ไปมาดิ ไปมาดิ
มาดิขอเล่นหน่อย นี่ฟาดเลย
โอ้โห
นี่ ลูกออกมาแล้วเก็บลูกได้ แล้ว
Let me tell you about some of the attractions we have in
อืม
พังหมดพังหมดพัง
นี่เลย
พังพัง
start, we have a Pachycephalosaurus petting zoo.
จะเยี่ยม
Of course, those particular dinosaurs have a habit of headbutting anything.
ไอ้เล็กนั่งเหงาคุณอยู่คนเดียวเนี่ย
The safest rule goes,
หมอก็จะปล่อยมัน
the dinosaurs play with them.
ต่อไป มีให้ซ่อมปะ ในกองน่ะในนั้นน่ะกูเห็นมันมีขี้ไดโนเสาร์อยู่ไปจัดการดิ
เฮ้ย มันต้องมีอะไรที่เอาไว้ช่วยสามเขาได้แล้ววะ น่านี่กว่าละ
กุญแจอยู่ในกรงแปลว่าไอ้บันแจกุญแจ
เอากุญแจให้ไดโนเสาร์แดงเนี่ยนะ โอ้ยออกมาสามเขาลูกพ่อ
ใจเย็นใจเย็นได้ออกมาเนี่ย
ไทรเซราทอปเซียน
ออกมาน้องตัวซับคาสลบ
โอ้ย ตัวจับต้นเกมเลยนะ
อุ้ยบังคับได้ด้วย
นี่นี่นี่เล่นมันมากสามเขา
อืม
นี่นี่
As their
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
โยนเข้าไปใครอะไรในเต็นท์อะอะไรในเต็นท์อะทำเนี่ย ไม่น่าใช่มันต้องทำไปสักอย่างหนึ่ง แต่เท่ชิบหาย
เอาไปทำอะไรวะ
นะไอ้ไง
เอาไฟจราจรจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
One might say it'd be up
เฮ้ย
โอ้
ของเท่
โห
<laughs> ดันดัง เฮ้ยตกใจใครอ่ะ
เฮ้ยลูกทีเล็กลูกทีเล็ก ก็ว่าอยู่ทำไมกูนี่อ๋อขาหลุดลูกทีเล็กขาหลุด
นี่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 ขาหลุดขาหลุด
กูก็ว่าอยู่เสียงคุ้นๆเสียงลูกทีเล็กนี่เอง โอ้ย
อุ้ยอาโบโปกิวคาโบกุกา
เฮ้ย กูได้ยินเสียง นั่นมันเสียงของทีแรนโนซอรัสเล็กตัวโตเต็มวัยนี่ว่าชิบหายแล้ว เอาลูกมันมาเอาลูกมันมามึงต่อขามันเร็วๆ
ขาหลุดขาหลุดขาหลุด
เนี่ยดูที่มันมาแล้วนะพ่อแม่มันมาแล้วนะ แล้วมึงรออะไรมึงต่อขาดิ มันจะต่อขาเอาไป ขอบคุณจ้า ว่ามันต่อคืนงี้เลยวะ
อ๋อคือได้ด้วย โอ้มายาดีไว้เจอสาวพวกนี้
เฮ้ยโอ้ย
โอเคไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ใช่มารยาท ใครทำฝีมือใคร
ถ้าลูกกูตกอยู่ในอันตรายพวกมึงก็ต้องตกอยู่ในอันตราย
ฝีมือใครทำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้กูเล่นได้ยัง ให้กูเล่นได้ยัง
เฮ้ยไอ้โน้ตทำอะไรอย่างนี้
ไอ้ลูนซ่ามันทำอะไรอยู่วะ
มองจากจอเล็กมันนะกูยังไม่รู้เลย
โอ้ อ๋อกูต้องมีเวียงหลบกูต้องหลบอ๋อหลบหลบ
อ๋อต้องหลบ
อาโนกูบีนิโนบูกะ โอ้ย
โอ้
No, no, not Enrique.
โห โดนหนึ่งครั้งลดไปอย่างเยอะ
อย่านะ
ฝั่งไหนฝั่งไหนโอ้โหมีเอฟเฟกต์น้ำฝนด้วยยอดเยี่ยมอ๋ออ๋อไอโอนไอโอนไอโอน เอาไอโอนไปช่วยโอ้นี่ไงต่างประเทศโอน ไอ้ยี่ที่ไม่รู้ไอ้ยี่ที่จะเคเคกดเค
กูไปกดจี
ไหนไหน
ตามไปตามไปมันจะมีอะไรให้กูวะ จะมีอะไรให้กูวะ
นี่นะครับคนเล่นเขาจะมี คนเล่นเขาจะตั้งใจนะครับส่วนคนดูเขาก็จะพูดไปทั่วนะครับ ตึง
ไหม จริงไหม ไอ้กิน
สิรถคันนี้ลากได้แน่นอน
โอ้ยดิบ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 ซ้ายดิบขวา
อ่ะไปเติมตังค์ละเอาไหม20 บาท
20 วอ20 วอ
เออกูเติมจริง
วางไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยโคตรมันโคตรมัน
เฮ้ยมันไม่ใช่ไมโลมันคือโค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 ไมโล
ไมโลมะพร้าว
ไอ้ยมีใครอยากดูว่า ไอติมที่ทำจากเนสโบ
โอ้โห โอ้เฮ้ย มาแล้ว อูมาสองตัวเลยด้วย
โอ้ยพื้นที่ ดิสในดิสภายในไดซีกำลังจะเต็มเหลืออีก20 MB
20 เมกะบิต โอ้ยเท็ดดี้
ต้องล้างขยะชั่วคราว
ทำไมข้างบนมันยังมีอะไรดึงอยู่วะ
ไฟล์ขยะชั่วคราว ไอ้เหี้ยทั้งคอมกูไฟล์ขยะชั่วคราวไปทั้งหมด
Our communication equipment's been destroyed.
60 กิกไอ้เหี้ย
We're stuck here, ladies and gentlemen, and stuck together thanks to you people. At least we came prepared.
เฮ้ยแล้วไอ้
อ๋อ
There's a
โลนซ่าไปไหนละ
ไอ้เนาะ
communication center here, in the old operations
แต่
หรือว่าไอ้โลน
building.
ซีมันเก่งทุกอย่าง
ซ่าโดน
We get
เนาะ
กินแล้ววะ
here, we can send a radio
ไม่นะไอ้โรซ่ามันน่าเก่งนี่
อ๋อแย่งหมีกันเอา
โอ้
อินเจนอะไรโว
อืม
ช่างเป็นเพลงที่น่าคิดถึงจริงๆ
ฝึกมาครับเพลงแบบนี้แต่เล่นเกมนี้กว่าจะจบก็ผลทุกตัว โอ้โห
มาเล่นต่อ
เดี๋ยวกลับไปสมัยก่อนนะครับใครบ้างที่ยินเสียงไดโนเสาร์ก็ไม่กลัวให้มันรู้ไป
รอเอา
นั่นแหละ
อันนี้ไปให้สามเขากินกัน เฮ้ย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 
ถ้ารู้จักไง
อยู่กันเป็นแก๊งเลย เฮ้ยเฮ้ยหลบได้เฮ้ยหลบได้เฮ้ยแล้วเห็ดหูหนู
อุ้ย
เอาไปกินซะ เรียบร้อย
โอ้
ขึ้นขี่เลย ถอยไปถอยไป
ไอ้คอไอ้หัวสามเขาเรือ
ขอชาร์จก่อนชาร์จก่อน โอ้ เอาเอา หักหีเองว่าแต่ฟัก
โอ้ โห
อย่าขวางอย่าขวาง
โอ้โห
นี่แหละกว่าจะ
เออโดน
ชนได้
โอ้ โอ้ไอ้ตัวได้หมดประโยชน์แล้ว
อย่าว่าสามเขาไปไม่ได้นะ เฮ้ย
ติดก้อนหินนะ
ออกไป ถอยออกไป ถอยไปไม่ได้ถอยไป ออกมาออกมาทุกคนเดินออกมาทุกคนเดินออกมาก่อน เฮ้ยนั่นแหละ ดีมากดีมาก ตอนนี้กูเป็นอีดำแล้ว มึงดูสิตัวแม่งยังดำเลย
อืม
เสียงร้องใครเสียงร้องใคร ใครร้องเมื่อกี้ใครร้อง อีเดียนเบิร์ด
เอวเอวเอวติดนะเปล่า
เฮ้คอนเนอร์ where are you คอนเนอร์มึงอยู่ไหน
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้เกมเลโก้จะทำวิธีเลโก้
Just
Oh, what? I turned my back for 5 seconds and the little
ต้องการปืนใช่ไหม
ปืน
bastard dragged my gun up a tree.
ไม่ไม่คนฝั่งนี้ฝั่งนี้
นั่นไฟฉายนี่หว่า มันเมโลยักษ์
มาเมลเหรอ
เร็กมีแรง
The operations building
กัดถึง 12,000 ปอนด์
is right down in there, about a mile and a half
โอ้ยง
base of these cliffs.
ู ระวังงู เลื้อยเข้าตูดนะ
We'll let them sleep one more hour.
เหี้ย สเน็กสเน็กพี่ดำพี่ดำจะเลยไปพี่ดำมาบัง
โอ้ไม่ อ๋อเงาเงา อุ้ยเป่า ต้องกินให้หมดกินให้หมดมันมาแล้ว พี่ดำเจออะไรพี่พี่ดำ
เฮ้ยอย่ายุ่งกับตัวละครกูไปออกไปออกไปตัวละครปวดกูชิวชิว
อะไรวะโอ้ ว้าว โอ้แขนสั้นเอาออกไม่ได้
skin ใหม่ skin ใหม่ skin เล็กใหม่
โอ้ได้เวลาวิ่งโอ้โหแล้ววิ่งกันมาเป็นตัว
เอาอย่าบอยวิ่ง อ๋อบอยไปเยอะคน
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
อ๋อ บอย
ในหนังมีฉากนี้ด้วยเหรอวะไม่เห็นจำได้เลย
แรงกัดเยอะเลย
เออว่ามีนี่หว่าฉากที่เล็กบุกค่าย
เป็นภาคเสริมภาคเสริม
มีฉากที่เล็กบุกค่ายแต่มันเป็นทีเล็กเพศผู้
ภาคเสริม
ถ้าเป็นในหนังสีมันจะออกเขียวๆหน่อย
เออไปวิ่ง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 
โอ้
วิ่ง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 
ปริมาณคนเริ่มน้อยลงทุกทีแล้วเนี่ย ไม่นะเท็ดดี้อ้อ
อีขอโทษขอโทษ
นี่ไงเขาเรียกติดตีน
ด้วยเดียวเนี่ย แต่เลยนี่ก็ วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ตายหมดเลย
เออก็อยู่ไม่กี่คน
โอ
เรียบร้อยหัวโขกไว้
้มาตึกเกอ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บน้ำตกน้ำตกโดดโดดโดดเอาไปโดด
อุ้ยอุ้ยไล่มาถึงใต้น้ำตกศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยมีงู <laughs> งูอะไร อ๋อ
โอ้เจอสอบเป็นมิตรด้วย
ไปง่ายเงี้ยวะ
โอ้ยมีตามคุณสมองใหม่โอ้โห
กูว่าอยู่ให้ใครว่ามึงจัดทรงผมปุ๊บรู้เลยใคร
Not into the long grass!
รอเปล่าไอ้ใต้ตีนนี่นะ
ไอ้เนี่ยกูกำลังจะพูดเลยในพุ่มหญ้าแบบเนี้ยแม่งเหมือนไอ้เรื่องไพมอลเลยที่จะมี
เออ
raptor อาศัยอยู่อะ เฮ้ยเอาหมวกไปใส่ด้วย
ไม่รอดแล้วสภาพแต่คนหนึ่ง
เรียบร้อย เรียบร้อยล่อนจอนกันหมดเลย เอามึงเอาฟุตบอลมาทำไมวะเรียบร้อยเล่นอุ้ยเชียโรนัลโดอุ้ยโรนัลโดโรนัลโด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเมสซี่เมสซี่เมสซี่ เอาของความเท่อะไรเมสซี่กู
Look at this. I think it's RJ's back.
เฮ้ยนี่กระเป๋านี่วะ กูว่าโดน raptor ดักพุ่มอีกแน่เลยอะที่อีกอะ
ตายการตายยัง กระเดิด
โอ้อะไรโอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ในมีรถในนั้นเหรอ
เดี๋ยวประกอบรถเหรอ ออปติมัมไบรตัว รถตัดหญ้า
โอ้ยของเท่
เฮ้ยอาวุธนี้มันฆ่าซอมบี้มาแล้วนะเว้ยอาวุธเนี่ย
โอ้ ย
บอกเลย
โอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ไดโนเสาร์ก็ยังพ่ายแพ้ถ้าเจอเฮ้ยมึงอย่าตามไปมันเฮ้ยเดี๋ยวมึงตายระวัง
น่ากลัวจริงๆนะครับทุ่งนี้
โอ้ยนั่นไง
เป็นไงดักดักไปหนึ่ง
ดักพุ่มเลย อย่าดิ
เนี่ยของไม่เกิดเนี่ยของไม่เกิดกัดไม่เข้าเนี่ยของไม่
มึงไม่ออกของอ่ะมึงอ่ะ เกิดไม่ยอมฟาร์มอ่ะมึงอ่ะของไม่มี แล้วก็ประกอบเลย
ก็เป็นอะไร
เครื่องยกเหรอ
ไอ้ว่านั่นน่ะ
เครื่องยกจริงๆด้วย
ไงเยอะจริงๆนะครับคนในเรื่องนี้ ทำไมพื้นที่ในคอมกูเต็มเลยอย่างว่ากูว่าเอาทุกอย่างไปยัดตรงได้ดีอยู่นั่นอีก โอ้ว่างแล้ว7 กิกโอเคดีอยู่ Yes sir
ว่านี่ไงนี่ไงกูบอกแล้วอย่าไปซ่ากับเครื่องตัดหญ้า
เต เกมแต่ยากโหดสุดในเกม
โดนเครื่องตัดหญ้าไล่เลย
อืม ขอโทษ
อ๋อมึงยังจะถ่ายรูปอีกเออเอาเข้าไป โอ้ไหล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  ว้าเออเออ
ยาเมโดชิเต
เฮ้ย เฮ้ย
They said the communication center is in the operations building. So I'll
เดี๋ยวไปฟังที่ให้ได้อะไรนะ
เฮ้ยมึงทำอะไรกันอะมึงทำอะไรกันอะ
see you there.
โอ้ยต้องการเพื่อนช่วยต้องการเพื่อนช่วยหาเกาะด่วนเลย
เดี๋ยวรอกูอัดคลิปนี้เสร็จก่อนสิ
สองเกาะอะสองเกาะกูต้องเจอไข่สองฟองอ่ะแล้วจากนั้นเดี๋ยวกูจะแบ่งเงินเปอร์เซ็นต์ให้มึงด้วยกัน
มึงจะคิดกี่บาทนะ
ขัดไม่ได้ครับ
เพราะว่าไหนๆกูก็ว่างพอดีเพราะวันนี้อีคาซ่ามันบอกว่ามันบอกว่าง
อุ้ยดีครับ
มาดิอีดำ
กูวางเลย
วางเบิดมือแล้วมือนี้กู
ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าคอมกูอยู่เยอะก็แหกปากร้องเห็นได้ตัวคอมนี่
อะไรนะ
รู้ว่าคอมกูมันถูกใช้งานบ่อยเกินจะมาร้องอ่ะ
เอ้ยมันทำอย่างนั้นเด้อ
คอมกูตั้งระบบทิ้งไว้อ่ะแล้วว่าถ้ามันร้อนเกินให้แหกปากครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วมันตัวคอมแหกปากกูก็นึกว่าคอมกูร้อน ผลฟินิกขายไม่ได้ตกใจขนาดนั้น
หลังจากมันเปลี่ยนไอ้เฮียนั่นใหม่อ่ะไอ้เปลี่ยน cooldown รับกล่องของขวัญใหม่พวกกูไม่อยากเล่นเลย
คือปรับใหม่ไปแย่
จาก1 ชั่วโมงเป็น2 ชั่วโมงอ่ะ อ๋อโดน raptor ตอกอ๋อ โดน raptor กระทำชำเราเอาผมหายเลย เออผมไปอยู่กับ raptor โอ้โห raptor กูสลวยสวยเก๋
โอ้โห สวยสวยก็สวย
<laughs> กูได้นับปกคลิปแล้วไอ้ raptor เฮียนั่น
อย่าฝึกอย่าฝึก โอ้ย
อ๋อนี่ save ได้ นี่งั้นกูเอา งั้นกูว่ากูพักไว้แค่นี้ดีกว่านะเอาละครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้มีต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเพราะว่าเกมนี้กูเล่นสนุกจริงๆกูไม่มีอะไรเล่นแล้ว มาก็ขอบคุณรับชมที่รับชมรับฟัง
จริงครับควรจะลากคนอย่างผมมาด้วยนะครับ
<laughs> กูลืมบอกแต่กูปิดคลิปไปแล้ว
ฮะ
มึงปิดคลิปให้หน่อย
จำไว้เลย
<laughs> โอเคโอเค
เรื่องนี้ก็สอนให้ว่าไดโนเสาร์มีผมนั้นสวยกว่าผู้หญิงในเกมนี้นะครับจำไว้ มากดปกคลิปด้วยก็ใครจะเอาส่ง fan art ครับก็กรุณาส่ง fan art ด้วย นิดๆหน่อยๆก็ยังดี
You don't know how I shiver inside. Doesn't show, but my nerves are inside out.
มันใครฆ่าวะ
มันลาดกู
Less than perfection.
แล้วภูเขาไกลลาดก็เป็นของข้า
Oh,
ไอ้ไว้ยังวะ
ใช่ไหม เฮ้ย
ภูเขาไกลลาดเป็นของข้านะคะว้าว
ได้ ใจเย็นครับโอ้ยใจเย็นครับท่านออปติมัส
สิวัต
ออปติมัสเดี๋ยว
ทักทายสหายข้าหน่อย